สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเป็นกล้อง Total Station มือสองค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นยี่ห้อ Nikon รุ่น ดี ที เอ็ม สามสองสอง ค่ะ ตรงนี้จะมีหน้าจอแสดงผลหนึ่งหน้าจอนะคะกำลังขยายนะคะจะอยู่ที่ สามสิบสาม เท่าค่ะ สามารถวัดระยะกับปริซึมได้ สองพัน เมตรค่ะ ส่วนค่าความถูกต้องในการอ่านมุมนะคะ จะอยู่ที่ ห้า ฟิลิปดาค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถแสดงค่าความละเอียดในการอ่านมุมราบและมุมดิ่งได้อยู่ที่ หนึ่ง ฟิลิปดานะคะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะจะใช้พลังงานเป็นแบบถ่านนะคะ ขนาด สอง เอ จำนวน สี่ ก้อนค่ะแบบนี้นะคะค่ะ แล้วก็ตัวนี้สามารถบันทึกข้อมูลได้ สองหมื่นห้าพัน จุดค่ะ ถ่ายโอนข้อมูลเข้าออกจากคอมพิวเตอร์ได้นะคะ ค่ะตัวสินค้านะคะเรารับประกันให้ หก เดือนค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ สามารถ walk in เข้ามาชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองก่อนได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ หรือจะแอดไลน์เข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ แอท ไอ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะ และสำหรับลูกค้าที่เข้ามาที่หน้าร้านนะคะ สามารถนำรถเข้าไปจอดที่โรงแรมคามิโอแกนได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ